ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะวันพระ
ฮะ
ก็คือวันพระที่เราจะต้องนึกถึงความดี ทุกๆวันพระ นะพระเล็กพระใหญ่
ก็สิบห้าข้ามแปดข้ามนะฮะ
นะคะอันนี้เราก็จะฝึกสมาธิกันอย่างสม่ำเสมอนะฝึกนี่เราฝึกกันจริงๆจังนะคะ
ครับ
ไม่ได้นั่งหลับตากันเฉยๆนะคะ แล้วก็ถึงเวลาก็ฟังธรรมตามกาล นะก็พอดีตอนนี้ช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงปัญหาที่ เป็น คือคนที่ติดตามท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังมาโดยตลอดเนี่ยคงจะเริ่มรู้สึกสนุกกับเมนทกะปัญหาและเข้าใจแล้วว่าเมนทกะปัญหา คือข้อที่แย้งกันใน
ในคำสอน
ใน ในคำสอนในพระคัมภีร์เนี่ยนะคะแล้วก็พระนาคเสนก็มี เรียกว่ามีวิสัชนาที่ลึกซึ้งและทำให้เราเนี่ยมีความรู้ชอบธรรม
มากขึ้น
ที่กว้างขวางมากขึ้นด้วยไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
แค่คำถามเท่านั้น
ครับ
นะคะ
ฮะ
อย่างเช่นปัญหาในวันนี้เนี่ยภควโตธัมมเทศนายะอโปสุกตะภาวะปัญหา ชื่อชื่อชื่อบาลีนะก็
ยาวทีเดียวนะฮะ
ยาวนะแต่แปลว่าการขวนขวายในการแสดงธรรม
ครับ
นะคะ ซึ่งก็ตามเคยนะคะก็จะขอยกฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัย มาคุยให้ฟังก่อนนะคะเพื่อแล้วก็จะแปลให้ฟังทีหลังนะคะว่า พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า พระตถาคต ทรงอบรมพระสัพพัญญุตญาณ มาในระหว่างสี่อสงไขยแสนกัป นะคะอันนี้ก็แปลตรงตัวว่า สมเด็จพระพุทธองค์เนี่ย ทรงได้เรียกว่า บำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาโพธิญาณเป็นพระโพธิสัตว์เป็นเวลาถึงสี่อสงไขยแสนกัป
ครับ
โอ้เป็นเวลานานมากเลยนับตั้งแต่ตึกนึกคิด นะมีวิสัยของพระโพธิสัตว์ก่อนคือการปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยนะคะ
ฮะ
ใช่ว่าจะปรารถนาได้ทุกคนจะต้องบอกว่า เนี่ยคำคำพูดของแอนก็จะเป็นคำคำพูดที่ขัดกันนะเคยบอกว่า คนที่ ทำบุญกฐินนะคะก็ดีหรือทำบุญสูงๆทำบุญถึงพุทธเจ้าปรารถนาได้แม้กระทั่งพุทธภูมิ
ครับ ครับ
อยากจะบอกว่าเป็นความเปรียบว่าความปรารถนานั้นสามารถได้สูงสุด
ครับ
แต่บุคคลที่ปรารถนาพุทธภูมิจะต้องมีวิสัยดั้งเดิมเหมือนมานพ นะคะครั้งแรกที่มีวิสัยตอนที่พา แม่เนี่ยข้ามฝั่งเพราะเรือล่มนะคะก็มีความคิดว่า นึกถึงอีก สาม สี่ ห้าร้อยคน ที่เรือล่มแล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เป็นความเปรียบว่า อยากจะให้คนทั้งหลายเนี่ยข้ามฝั่ง
ครับ
นะคะในวัฏฏะสังสารนี้พ้นจากความทุกข์ดูสิเนี่ยตกน้ำเนี่ยก็เป็นความทุกข์ นะคะคือจะจะอยู่จะเป็นจะตายเนี่ยไม่มีใครรู้เหมือนกับชีวิตคนเราเนี่ยดำเนินไปเนี่ยคือมีความคิดอย่างนี้ก่อนเรียกว่าจิตเป็นจิตพระโพธิสัตว์คือไม่ใช่นึกถึงตัวเองนึกถึงคนคนอื่นก่อน
ทรมาน ฮะ มีความเมตตานะฮะ
ทีนี้เมื่อมีจิตอย่างนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของบารมีแล้วเนี่ย เมื่อทำบุญสูงสุด ที่บอกว่าอธิษฐานได้แม้กระทั่งพุทธภูมิเนี่ยก็สามารถที่จะปรารถนาพุทธภูมิได้
ครับ
เมื่อปรารถนาแล้วต้องรอพุทธพยากรณ์อีก นะคะคือความปรารถนานั้นจะมีพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถที่จะมองเห็น ถึงจิตที่จะเป็นพุทธะจิตที่จะปรารถนาช่วยผู้อื่นและเป็นบารมีที่สั่งสมมา
ครับ
นะคะนี่นี่คือความหมายนะคะ นี่พระพุทธองค์เนี่ยพระราชามีความสงสัยค่ะว่าในเมื่อทรงอบรม จิตที่จะปรารถนาโพธิญาณมาโอ้โหเป็นเวลานานอย่างนี้เนี่ย ก็สามก็คือระหว่างที่มันเป็นบารมีเนี่ยก็ถือว่าสัพพัญญุตญาณเนี่ยแก่กล้า นะคะ จนกระทั่ง ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชุมชนหมู่ใหญ่ ที่บอกว่าจะทรงปรารถนาทรง ประกาศพระศาสนาไปเจ็ดแคว้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือแปลไปด้วยนะคะ <coughs> และทรงกล่าวอีกว่า ภายหลังพระองค์บรรลุความเป็นสัพพัญญูแล้ว จิตของพระองค์น้อมไปเพื่อความเป็นผู้มีความขวนขวายน้อย
ฮะ
หาน้อมไปเพื่อจะทรงแสดงธรรมไม่
อืม
ดังนี้
ครับ
พระผู้เป็นเจ้านาคเสน นายขมังธนูหรืออันเตวาสิกอันเตวาสิกหมายถึงเหล่าศิษย์นะคะผู้ที่เดินตามรอยตามเนี่ยเรียกว่าอันเตวาสิก ของนายขมังธนูศึกษาความลอบยิง เพื่อประโยชน์แก่สงครามสิ้นวันทั้งหลายมาก เพื่อการรบใหญ่ ถึงพร้อมแล้วกลับท้อถอยเสียฉันใด พระตถาคตทรงอบรมพระสัพพัญญุตญาณมา ในระหว่างสี่อสงไขยแสนกัปให้แก่กล้าแล้ว เพื่อจะยกประชุมชนหมู่ใหญ่ขึ้น ครั้นพระองค์บรรลุความเป็นสัพพัญญูแล้วทรงท้อถอยในการแสดงธรรมก็ฉันนั้นนี่เปรียบเทียบ นะคะว่าในกำมังธนูนี่แบบศึกษามาอย่างดีแล้วพอถึงเวลารบใหญ่
ฮะ
กลับท้อถอย เหมือนกับเหมือนที่พุทธองค์เนี่ยทรงได้โอ้โหบำเพ็ญบารมีมหาศาลเหมือนฝึกฝนตนไว้ดีแล้วพอถึงเวลาเนี่ยท้อถอยในการแสดงธรรม
ครับ
อีกในหนึ่งคนปล้ำหรืออันอันเตวาสิกของคนปล้ำนะผู้ที่จะเลินลอยตามผู้เป็นศิษย์ ตั้งใจศึกษาการปล้ำไว้แล้วสิ้นวันทั้งหลายมาก ครั้นเมื่อการต่อสู้ของคนปล้ำถึงพร้อมแล้วพึงท้อท้อใจฉันใด พระตถาคตทรงอบรมพระสัพพัญญุตญาณมาในระหว่างสี่อสงไขยกับแสนกับกระทำให้แก่กล้าเพื่อจะยกประชุมชนหมู่ใหญ่ขึ้น พระองค์ถึงความเป็นพระสัพพัญญูแล้วทรงท้อถอยในการแสดงธรรมก็ฉันนั้น
ครับ
นะคะคือคนที่เตรียมตัวจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละพอถึงเตรียมตัวไว้ร้อยสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะคะพอถึงเวลาปั๊บ เหมือนกับ ท้อถอยลงไปเนี่ย พระผู้เป็นเจ้านาคเสนพระตถาคตทรงท้อแล้วเพราะความกลัวหรือหนอ กลัวหรือเปล่า หรือว่าทรงท้อแล้วเพราะความที่ธรรมไม่ปรากฏ คือยากที่จะแสดงธรรมธรรมอันนี้เข้าใจยาก
ครับ
หรือว่าพระองค์ทรงท้อแล้วเพราะความเป็นที่แห่งพระองค์เป็นทุพพล ทุพพลหมายความว่าคือมีองค์ประกอบที่ยังไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ฮะ
หรือว่าพระองค์ทรงท้อแล้วเพราะความที่พระองค์ไม่ใช่สัพพัญญู
ครับ
หรือว่ายังรู้ไม่หมด
อืม
อะไรเป็นเหตุในความท้อนั้น เชิญพระผู้เป็นเจ้า กล่าวเหตุแก่ข้าพเจ้าเพื่อความข้ามความสงสัยเสีย นะคะ ก็ พูดง่ายๆ คือ พระเจ้ามิลินทรงมีความสงสัยในข้อนี้มากๆเลยนะคะ ว่า จิตของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะเหตุใดกันแน่นะคะ ก็แสดงว่าที่พระองค์ทรงแสดงบารมีมาตลอด เพื่อโปรดเทพยดามนุษย์เป็นอำมาตย์ก็จริง แต่พอ เอ่อคือระหว่างที่บำเพ็ญบารมีเนี่ยโปรดเทวดามนุษย์มาโดยตลอดเลย แต่ปรากฏว่าว่าพอถึงพระสัพพัญญุตญาณแล้ว กลับขวนขวายน้อย เหมือนกับจะไม่โปรดใครอีกเนี่ย
ฮะ
นะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็พระนาคเสนก็เลยถวายพระพรว่ามหาบพิตรพระราชสมภารข้อที่ว่าได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมา และเราก็ได้ทรงเทศนาโปรดเทพยดามนุษย์เป็นอันมากในระหว่างบำเพ็ญบารมีเนี่ยก็จริง นะเวลาสำเร็จพระสัพพัญญุตญาณแล้ว พระทัยของพระองค์ได้น้อมไป ทางการขวนขวายน้อยเพื่อไม่น้อมไปทรงแสดงธรรมนั้น เป็นเพราะเหตุว่าหนึ่ง ธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นเป็นของลึกซึ้งรู้ตามได้ยากเป็นของละเอียดเป็นของอย่างรู้ได้ยาก
คือเป็นของยากยิ่งที่จะอธิบาย
คือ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 ระหว่างที่การบำเพ็ญบารมีมาเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยนะคุณชูก็จะเป็นรู้ทีละขั้นตอน
ครับ
รู้และสอนเลยรู้และสอนเลย
เป็นลำดับ ครับ
ก็เป็นการเหมือนกับว่าสั่งสมบุญบารมี
ครับ
นะคะแล้วทางหนึ่งเนี่ยการที่เป็นผู้สอนเนี่ยจะทำให้เป็นผู้ที่รู้ข้ออรรถอันลึกซึ้งเพราะต้องค้นคว้าใคร่ครวญพินิจพิจารณา
ครับ
ทีนี้พอพอพระองค์บรรลุ เห็นกว้างแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห นะลึกซึ้งนะคะมากมายและสุดที่บุคคลธรรมดาเนี่ยที่อาจจะบำเพ็ญบารมีมาน้อยก็ดีหรือว่ายังไม่ได้บำเพ็ญบารมีเลยเนี่ยที่จะจะเข้าใจเนี่ยยากมากเลย
จะเข้าใจได้ ฮะ
ข้อที่สองสัตว์โลกทั้งหลายก็ยังมีความอาลัยในโลกยังมีความเป็นอยู่ในโลกค่อนข้างจะมากอยู่ นะคะคือสิ่งของที่มีอยู่ในโลกเป็นของฉันของฉันเป็นของที่ฉันจะต้องทำฉันเป็นฉันฉันต้องไปอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องมีอารมณ์อย่างนี้เนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่เป็นจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งนี่คุณชิวก็คงจะยอมรับนะว่าความเป็นชาวโลกของเราเนี่ย
ทุกคนมีอัตตามีความเป็นตัวตน
มีเต็มไปหมด นะคะ
ฮะ
เพราะมากไปด้วยสักกายทิฏฐิ
ครับ
นะคะทุกทุกคนมีสิ่งมีกิจที่จะต้องทำในโลกนี้เยอะ
ครับ
นะคะ เหมือนแพทย์ที่จะรักษาคนไข้ซึ่งมีโรคมากอย่างก็คิดว่าโรคทั้งปวงของบุรุษนี้จะหายไปด้วยการกระทำชนิดใดหรือด้วยยาชนิดใด พอโอ้โหโรคอันนี้เราต้องมานั่งคิดละ ว่าจะ รักษาไปได้ไหม
ครับ
นะขนาดไหนกำลังใจของคนไข้ก็สำคัญ นะคะคือกรรมบุพกรรมโอ้โหสำคัญหมดทุกอย่าง สมเด็จพระพุทธองค์เนี่ยทรงเห็นหมู่สัตว์ที่เป็นโรคกิเลส
อืม
นะโรคกิเลสนี่หนักหนาสาหัสนะคะ
ฮะ
แล้วก็ทรงเห็นว่าธรรมเนี่ยเป็นของละเอียดลึกซึ้งต้องเอาโรคกิเลสออกให้ได้ซะก่อน
แล้วก็หนาด้วยนะกิเลสทั้งหลาย
นะคะ
ครับ
แล้วบางคนบอกว่าอู้ฉันหมดกิเลสแล้วเนี่ยแต่ว่าทำยังไม่ได้นะคะเพราะว่าพระองค์บอกว่าก่อนที่จะได้ทำเนี่ยต้องโรคกิเลสต้องหายก่อน
ต้องถากออกให้หมด
อ่าเพราะว่าธรรมเนี่ยเห็นได้ยากรู้ตามได้ยาก เพราะฉะนั้นพระองค์ก็มีความขนขวายน้อยไม่น้อมไปเพื่อทรงแสดงธรรม
ครับ
อีกประการหนึ่งพระราชาผู้ได้เสวยราชแล้วทรงพิจารณาเห็นประชาราษฎร์ที่พึ่งพระองค์ มีทั้งนายประตูแม่ทัพนายกองคือมีองค์ประกอบเยอะเหลือเกิน
ฮะ
ข้าราชบริพารข้าราชการ
ครับ
ชาวนิคมคือหมู่บ้านนะฮะอำมาตย์ราชกัญญาทั้งหลาย ก็ทรงรำพึงว่าโอ้โหองค์ประกอบเยอะอย่างเงี้ยจะสงเคราะห์ได้อย่างไร
อืม
นะบุคคลคนหนึ่งเนี่ยมีอะไรที่รอบตัวเยอะเหลือเกิน
มากมายครับ
ค่ะ เพราะว่าทรงเล็งเห็นธรรมที่เป็นของลึกของละเอียดรู้ได้ยากตามได้ยากเล็งเห็นจิตของสัตว์ทั้งหลายที่ยังยินดีอยู่ในโลกยินดีอยู่ในกามารมณ์ยินดีอยู่ในสิ่งที่ขัดข้องเคืองแค้นอาฆาต
ครับ
ฟุ้งซ่านไม่ถูกใจวิจิกิจฉานะคะคืออยู่ในนิวรณ์นี้เป็นตัวตนเราเขา พระองค์ก็เริ่มมีความขวนขวายน้อยไม่น้อมไปเพื่อทรงแสดงธรรม
ครับ
ทีนี้ ข้อที่พระฤทัยน้อมไปอย่างที่อย่างนี้เนี่ยเป็นธรรมดาของพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ท้าวมหาพรหมทูลอาราธนาแล้วจึงทรงแสดงธรรม คือต้องอาราธนา นะคะคือพออาราธนาปั๊บเนี่ยแสดงว่ามีผู้มีผู้ที่อยากจะฟังละมีผู้ที่อยากจะรักษามีศรัทธา หากไม่มีศรัทธาแล้วเนี่ยพระองค์อย่างเริ่มต้นจะเริ่มต้นอย่างไร
ฮะ
ทำขนาดนั้นเนี่ยนะคะ เพราะเหตุว่าในคราวนั้นดาบสปริพาชกสมณพราหมณ์เทพยดามนุษย์ทั้งหลาย นับถือพระพรหมหมดเลย นะคะนี่ถ้าพระพรหมอาราธนาแสดงธรรมแล้วเนี่ย นะคะก็ถือว่าพระพรหมเนี่ย เหนือกว่าพระพรหมมีพระพุทธเจ้า
ครับ
ข้อนี้เปรียบเหมือนพระราชาหรือมหาอมาตย์แสดงความเคารพต่อผู้ใดคนทั้งหลายก็จะเคารพคนคนนั้นฮะ
ด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นท้าวมหาพรหมจึงได้ทูลอาราธนา <coughs> พระตถาคตเจ้า ขอไปค่ะ <coughs> เพื่อให้ทรงแสดงธรรม หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงมองเห็นว่าศรัทธาบุคคลทั้งหลายยังมีอยู่
อืม
เมื่อศรัทธาเกิดศีลก็เกิดได้
ครับ
วิริยะก็เกิดได้สมาธิสติปัญญาก็เกิดตามมา
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ พระนาคพระเจ้ามิลินก็ก็มีความเข้าใจนะคะว่า คือคนเรานี่พอรู้อะไรเยอะๆมากขึ้นแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดไปทำไม
อืม
คือเหมือนกับเรารู้ว่า นี่เราพูดแบบคนเรา
ฮะ
เราปุถุชนธรรมดานะคะซึ่งเปรียบประดุจหิ่งห้อยหิ่งก้อย
ครับ
นิดเดียวเนี่ยนะคะเวลาเรารู้สึกว่าเรารู้มากแล้วเราจะสอนก็ยังไงเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้ให้เป็นไปเพื่อความรู้เนี่ย
อืม ฮะ ก็เป็นเรื่องยาก
นะคะ
เป็นเรื่องต้องใช้เวลามาก
ที่เขาจะ ที่เขายังยึดติดในตัวตนอยู่เป็นผู้ที่สอนยากว่ายากสอนยาก
ครับ
มีนิสัยหรืออุปนิสัยสันดานที่ว่ายังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วเราได้มองเห็นลึกกว่าเพราะเราเนี่ยอาจจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออยู่ที่มีผู้ประสบการณ์มากกว่า
ผู้ประสบการณ์มากกว่า ฮะ
พอจะสอนเราก็เกิดท้อใจ
ครับ
นะคะฉันใดฉันนั้น นะคะพระพุทธองค์ทรงได้รู้มากอะ
แต่ว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยลึกซึ้งกว่านั้นมากขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาอยู่เองนะครับ ที่บอกว่า พระพุทธองค์ได้ต้องใช้เวลาพินิจพิจารณาอยู่นานนะครับ ที่จะตัดสินพระทัยว่าอันเนี้ย จะแสดงธรรมเผยแผ่ธรรมออกไปดีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเราชาวชาวยุทธทั้งหลาย
ครับ
โยคาวจรนะคะผู้ปฏิบัติธรรมสู้กับจิตของตัวเองเนี่ยต้องรักษาโลกกิเลสของเราให้ให้มันเบาบางลงนะคะเพื่อที่ว่าธรรมะที่เป็นของละเอียดของเย็นเนี่ยจะได้ค่อยๆหลั่งไหลซึมเข้ามาในจิตใจของเรา
ฮะ
ได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ถ้าจิตของเรามีกิเลสมีนิวรณ์มีตัณหามีอุปทานมีราคะโทสะโมหะอยู่เนี่ย ของละเอียดของที่จะหลั่งไหลของเย็นเนี่ยจะซึมเข้ามาเนี่ยก็ยาก
ครับ
นะคะคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้มองเห็นจึงได้แบ่งบุคคลออกเป็นสี่เหล่า
ครับ ครับ
เราอยู่เหล่าไหน
เป็นบัวสี่เหล่านะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นบัวใต้น้ำหรือจะปริ่มน้ำพ้นน้ำ ต้องดูเอานะครับ
ค่ะ ปัญหาข้อต่อไปเรียกว่าพุทธอาจริยานาจริยปัญหา นะคะซึ่งเป็นปัญหาที่ ความมีอาจารย์หรือความไม่มีอาจารย์คืออาจาริยะของพระพุทธเจ้านะคะ ในฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัย พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน แม้พระพุทธพจน์นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงภาสิทธิ์แล้วว่า อาจารย์ของเราตถาคตไม่มี
ครับ
บุคคลเช่นกับด้วยเราตถาคตไม่มี ในโลกกับเทพดาเทพยดา ไม่มีบุคคลเปรียบด้วยเราตถาคตดังนี้แล้ว ภายหลังพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาลาดาบทกรามโคตเป็นอาจารย์ของเราตถาคต ตั้งเราผู้อัน เตวาสิกให้เป็นผู้เสมอด้วยตนคือเป็นศิษย์ที่ดี
ฮะ ครับ
และบูชาเราด้วยบูชายิ่งด้วยประการดังนี้แหละ นะคะ พระผู้เป็นเจ้านาคเสนถ้าพระตถาคตตรัสว่าอาจารย์ของเราตถาคตไม่มี บุคคลเช่นกับด้วยเราตถาคตไม่มีดังนี้ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายอาลาดาบทกรามโคตเป็นอาจารย์ของเรา ตั้งเราผู้อันเตวาสิกไว้ให้เป็นผู้เสมอด้วยตน และบูชาเราด้วยบูชายิ่งด้วยประการดังนี้แล้วดังนี้ผิด
อืม
ถ้าพระพระตถาคตตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาลาดาบทกรามโคตเป็นอาจารย์ของเรา ตั้งเราไว้ให้เป็นผู้เสมอด้วยตน และบูชาเราด้วยบูชายิ่งด้วยประการดังนี้แลดังนี้ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าอาจารย์ของเราตถาคตไม่มี บุคคลเช่นกับด้วยเราตถาคตไม่มีดังนี้แม้นั้นก็ผิด
อืม
ปัญหานี้เป็นสองเงื่อน
ครับ
ก็ขอให้พระผู้เป็นเจ้า
ได้
ขยายความเถิด
ขยายความก่อนนะฮะครับ
นะคะ ก็ข้อความตรงนี้เนี่ยนะคะ พระนาคเสนก็เฉลยได้ทันทีเลยนะคะ ว่า ขอถวายพระพรข้อที่ตัดไปทั้งสองนั้นนะถูก นะคะแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระนะต่างการกัน
ฮะ
ข้อที่ตัดว่าอาราลการามะผู้เป็นอาจารย์ของเราได้ยกย่องเรานั้น ตอนนั้นน่ะตรัสครั้งที่พระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้
อืม
คือหมายถึงจะเล่าภิกษุฟังย้อนหลังไปเนี่ย
ครับ
นะคะอาจารย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นอาจารย์ตอนที่ยังไม่ได้ตรัสรู้
ครับ
ซึ่งอาจารย์เนี่ยตอนนั้นในเวลานั้นจะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะคะคือพราหมณ์ทั้งแปดที่ทำนายพระลักษณะถวายสวัสดิมงคลกระทำการรักษาก็นับว่าเป็นอาจารย์กลุ่มแรก อันที่สองสัพพมมิตรพราหมณ์
ครับ
ที่พระเจ้าสุโธทนะทรงมอบให้สอนศิลปวิทยาทั้งสิบแปด
อืม
อันที่สามเทวดาที่ทำให้สลดพระทัยแล้วเสด็จออกบรรพชา
ครับ
นะคะเทวดาแสดงสำแดงเหตุเกิดแก่เจ็บตายนะคะ สี่อาลาดบทกรามโคต ห้าอุทกดาบทรามบุตรนั้นที่เสด็จสู่สำนักทั้งสองเนี่ย
ฮะ ครับ
คืออันนั้นเป็นการที่ว่าจะก้าวสู่การที่ ก่อนที่จะตรัสรู้ดังนั้นจึงถือเป็นอาจารย์ทางโลกียธรรมอยู่ในโลก
ครับ
ของพระโพธิสัตว์ผู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ ส่วนในทางโลกุตตรธรรมนั้นนะคะคือพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ยไม่ได้มีอาจารย์สั่งสอน พระองค์ทรงสำเร็จได้ด้วยบารมีที่บำเพ็ญมาของพระองค์เอง
ครับ
ไม่ได้มีใครมาสอนจึงตรัสว่าพระองค์ไม่มีอาจารย์
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็คงจะชัดเจนนะคะ
ครับ ครับ
คือคำถามของพระเจ้ามิลินเนี่ยคุณจะจะสังเกตว่าละเอียดมากนะคะ
ฮะ
เพื่อที่ว่าคนรุ่นหลังเนี่ยจะได้ไม่ไม่มานั่งจับผิดด้วยการประมาท
สิ่งที่ผู้ทรงตรัสเอาไว้นะฮะ
เพราะสิ่ง ค่ะเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้ามิลินได้แสดงมาตลอดว่าคำถามพระองค์เนี่ยเป็นไปเพื่อสืบพระศาสนา
ครับ
ไม่ใช่เป็นไปเพื่อการจับผิดหรือเป็นไปเพื่อแสดงอดตนว่าเก่งกว่าดีกว่าแล้วไปสงสัยหรือมีวิจิกิจฉาพระพุทธเจ้า
อืม
อันนี้เวลาใครถามอะไรนี่นะคะเราจะตั้งคำถามเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยต้องระวังให้ดี
ครับ
ต้องศึกษามาดีแล้วนะคะแล้วก็ต้องถาม ด้วยความเคารพนะพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายที่มีความรู้ในเรื่องของการวิสัชนาเนี่ยถ้าเราจะไปปุจฉาเนี่ยต้องเตรียมตัว นะคะเตรียมตัวแล้วก็ทำกายวาจาใจให้สะอาด
ครับ